ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ เอาละยังไงผีไม่ติดต่อกุนซือสตุ๊ตการ์ทช่วงซัมเมอร์นะ สื่อเยอรมนีเปิดเผยนะว่าแมนยูเนี่ยติดต่ออาหาเซบาสเตียนเออร์เนสช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมา โดยช่วงจบฤดูกาลที่ผ่านมาแฟนบอลแมนเชสเตอร์เองนั้นจับตาถึงอนาคตของฝั่งเอริกเทนฮากอย่างต่อเนื่องหลังมีการรายงานข่าวว่าสโมสรนัดหารือกันเพื่อจะกำหนดชะตา แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วทีมดังแห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเองนั้นยังคงไว้วางใจกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ในครั้งนี้อยู่นะอย่างไรก็ตามบิลรายงานข่าวนะว่าช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาปีศาจแดงก็ได้ลองติดต่อไปหาทางด้านของเซบาสเตียนอาเฮอร์เนสนะฮะเทรนเนอร์ของสตุ๊ตการ์ทเพื่อสอบถามถึงโอกาสในการย้ายไปทำงานในอังกฤษในครั้งนี้ทั้งนี้การติดต่อดังกล่าวนั้นเป็นการดูเชิงและก็ท่าทีของกุนซือในวัย สิบสอง ปี แต่ว่าสื่อเมืองเบียร์ก็ไม่ได้เปิดเผยบอกว่ากุนซือชาวเยอรมันนั้นตอบปฏิเสธและก็ไม่สนใจที่จะไปในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้โดยเฮอร์เนสเนี่ยทำผลงานได้ดีในการพาม้าขาวนะฮะของเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันได้สิทธิ์ลงเล่นในรายการแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้จนหลายสโมสรจับตามองและก็ให้ความสนใจในครั้งนี้เป็นพิเศษ โดยหนึ่งในนั้นก็คือผีแดงคือซึ่งลองติดต่อหากุนซือในวัย สี่สิบสอง ปีนะฮะแต่ว่าบทสรุปนั้นเฮอร์เนสยังคงทำหน้าที่ให้กับทางด้านของสตุ๊ตการ์ทต่อไปรวมถึง ยูไนเต็ดเองก็วางแผนและก็วางใจในการใช้งานเชนฮากซึ่งตอนนี้กลับมาเก้าอี้ร้อนกันอีกครั้งในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงอดีตโค้ชแนะกุนซือคนเดียวที่จะแก้ปัญหาแมนยูได้อย่างถาวรนะโดยกันนี้ด้านของฝั่งเอริกเทนฮากนะฮะยังคงมีอนาคตที่ไม่แน่นอนหลังจากที่ทำผลงานกับทางด้านของฝั่งแมนเชสเตอร์ได้อย่างย่ำแย่นับตั้งแต่ที่เปิดฤดูกาลในขณะที่มีข่าวเรื่องการมองหากุนซือคนใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่องในขณะนี้ โดยงานนี้ทางด้านของฝั่งเบนนี่แม็กเคชที่นะฮะอดีตสตาฟของแมนเชสเตอร์เองนั้นเชื่อว่ามีกุนซือเพียงแค่คนเดียวที่สามารถจะแก้ฟอร์มอันตกต่ำในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้นั่นคือเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมนึกภาพออกเลยนะว่ามันยากแค่ไหนและยากขนาดไหนสำหรับทางด้านของเอริกเทนฮากเพราะเขาอาจจะเป็นผู้จัดการทีมที่ทำงานหนักที่สุดคนหนึ่งที่ผมเคยเจอมาความเอาใจใส่ในรายละเอียดของเขาทำให้ผู้ชายคนนี้ เข้านอนตั้งแต่ตอนตีสี่เลยนะและเมื่อคุณทุ่มเททำงานมาอย่างขนาดนั้นคุณคาดหวังว่าทุกอย่างจะไปได้ดีแต่นั่นนะครับคือเหตุผลที่ผมจะบอกว่ามันมีบางอย่างอยู่คนมักจะมองหาคำตอบเช่นการเปลี่ยนโค้ชคุณจะเปลี่ยนเป็นใครใครที่เก่งกว่าคนที่พวกเขามีอยู่ในเวลานี้กันนะคุณไม่ได้มีตัวเลือกมากมายมากมายนักหรอกนะเว้นแต่ว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นจะตัดสินใจ เปลี่ยนแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามผมก็ไม่สามารถพูดได้จริงๆว่ามีใครเก่งกว่าเทนฮากอีกไหมแม็กแคชี่คนนี้ก็ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูพร้อมที่จะทุ่มเงินในการคว้าตัวเอเบเรชีเอลเซ่ร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์หน้าเต็มเปี่ยมเลยนะโดยนักข่าวกองข่าวกองระดับสูงนะฮะได้ออกมารายงานข่าวเลยนะว่าเซอร์จิม แรดคลิฟเจ้าของร่วมของสโมสรแมนยูพร้อมที่จะทุ่มเงินเพื่อที่จะยกระดับทีมในการที่จะคว้าตัวเอเบเรชีเอลเซ่ปีกของคริสตัลพาเลซย้ายมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยทัพปีศาจแดงกำลังอยู่ในผลงานที่ย่ำแย่สุดขีดในตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งขันไปแล้วมากถึงเจ็ดนัดมีเพียงแค่แปดแต้มและก็งานนี้รั้งอันดับที่สิบสี่ของตารางคะแนนโดยทางด้านของบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์เพิ่งจะมีการประชุมพูดคุยกันไปแต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ล่าสุดนั้นฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาเปิดเผยผ่านช่องทาง YouTube โดยระบุนะว่า เซอร์จิม แรดคลิฟเนี่ยตั้งเป้าซื้อนักเตะหน้าใหม่ร่วมทีมอีกรายในช่วงซัมเมอร์หน้าและกระหายในการคว้าเอเบเรชีเอลเช่ปีกทีมชาติอังกฤษของสโมสรคริสตัลพาเลซมาร่วมทัพโดยหลายสโมสรจับตามองไปที่เอเบเรชีเอลเช่แมวมองหลายรายมองดูเขารวมทั้งแมนเชสเตอร์ในครั้งนี้กันอีกด้วยโดยแมนยูเองนั้นก็ต้องการจะลงทุนกับปีรายนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ พวกเขายังไม่ได้ตัดสินใจและยังคงรอดูอยู่ แต่มั่นใจได้เลยนะว่าเอลเช่นั้นเป็นหนึ่งนักเตะที่พวกเขากำลังศึกษาอยู่ในเวลานี้ โดยมีนักเตะรายอื่นๆอีกด้วย ดังนั้นผมก็ไม่ชอบบอกเลยนะว่าเขาเนี่ยเป็นเป้าหมายรายเดียว หรือว่าเป้าหมายอันดับหนึ่งกันแน่นะโดยจากกรณีค่าตัวของเอลเช่เนี่ยนักข่าวอิตาเลียนเสริมบอกว่าค่าจิตสัญญาของเขาจะยังคงครอบคลุมไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า มันตกเป็นเงินประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์หรือราว สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาททั้งนี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ถูกคาดหมายบอกว่าจะย้ายออกจากทางด้านของเซลเฮิร์ฟพาร์คหลังติดทีมชาติชุดยูโร สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าสุดท้ายพาเวเรชนั้นเลือกขายไมเคิลโอริเช่ให้กับทางด้านของฝั่งบาเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แฟนผีถึงกับช็อกเลยนะเมื่อฟานเดอร์ซาร์ยกให้โอนาน่าเก่งกว่า เด เค อา แบบไม่มีลังเล โดยกันนี้แฟนแมนยูช็อกกันทั้งบางเลยนะฮะหลังเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์มองว่าองเดรโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูฝีมือเหนือกว่าดาบิด เด เค อา ซะอย่างนั้นโดยทางด้านของเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์อดีตผู้รักษาประตูของฝั่งแมนยูออกมาเล่นเกมผ่านทางด้านของลากาเซต้าเดโรสปอร์ตนะฮะสื่อกีฬาชื่อดังจากประเทศอิตาลีโดยเกมดังกล่าวเนี่ยจะเป็นการพูดชื่อผู้รักษาประตูทีละคนนะฮะและถ้าฟานเดอร์ซาร์คิดว่าใครมีฝีมือยอดเยี่ยมกว่าก็จะได้อยู่ต่อไปเรื่อยๆในครั้งนี้โดยไฮไลท์สำคัญเนี่ยอยู่ที่ตอนที่ชื่อขององเดรโอนาน่ามือกาวคนปัจจุบันของแมนยู ถูกยกขึ้นมาเปรียบเทียบกับดาบิด เด เคอา อดีตขวัญใจแฟนบอลปีศาจแดงที่ปัจจุบันนั้นเฝ้าเสาให้กับทางด้านของฟิออเรนติน่าซึ่งคำตอบของฟานเดอร์ซาร์ก็ทำเอาแฟนๆแมนยูนั้นหงายเงิบนะฮะเพราะสายตาของเขามองว่าโอนานาผู้รักษาประตูที่ปัจจุบันเนี่ยดีกว่า เด เคอา ซะอีกนั้นอ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะคำตอบของพี่แกนะฮะเล่นซะแบบว่าแฟนๆนั้นอึ้งกิมกี่กันเลยทีเดียว เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเดเด้ยันนะฮะ ชูอามานี่กัปตันหากว่าลงตัวจริงในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ โดยการนี้ทางด้านของดิดิเย่เดชองนะฮะกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสยืนยันว่าโอเรเลียงชูอามานี่นั้นจะทำหน้าที่กัปตันต่อไปหากนักเตะผ่านความฟิตลงตัวจริงได้โดยตาราไก่นี่กำลังเตรียมทีมเพื่อปะทะกับเบลเยียมในศึกเนชั่นเออาร์ลีกเอนะฮะกรุ๊ปสองคือวันจันทร์นี้โดยผลงานที่ผ่านมาเบอร์เบอร์เนี่ยชนะไปสองเสมอหนึ่งส่วนเกมล่าสุดถล่มอิสราเอลสี่ต่อหนึ่งโดยในการให้สัมภาษณ์กับเชริโกฟสื่อแดนน้ำหอมทางด้านของเจเด้แย้มเรนว่าชูอามานี่นั้นจะทำหน้าที่กัปตันทีมต่อไปหลังจากรอบนี้เอ็มบัปเป้ไม่พร้อมจะช่วยงานตราไก่หากเขาเองรู้สึกดีและก็ได้ลงสนามเขาจะทำหน้าที่กัปตันทีมโดยชองได้กล่าวระบุปิดท้ายทางด้านของกองกลางในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ไม่ได้ลงซ้อมให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยสื่อใหญ่ของเบอร์กิฟเปิดเผยว่าเป็นเพียงการพักร่างกายเท่านั้นซึ่งวันต่อมาชูอามานี่ลงซ้อมได้ตามปกติเช่นเดียวกับไมค์เมยองทั้งนี้ทางด้านของเบอร์กิฟเองยังประเมินด้วยบอกว่าชูอามานี่นั้นจะลงเล่นตัวจริงตามเดิมแต่ว่าหนนี้ตาราไก่เองนั้นอาจจะปรับมาเป็นระบบ สี่ สาม สาม ซึ่งกองกลางที่เหลืออีกสองรายประกอบไปด้วยมาเนมานูโกเน่และก็กับทางด้านของมัชเตโอเอ็นโคชีนะฮะเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่าชูอามานี่นั้นมีโอกาสมากโขเลยทีเดียว เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงนับหมู่หวังจะเซ็นกองหลังส่วนเกินของแมนยูเสริมทัพเฟเนบาเซ่นะ โดยเดลี่ซาบัชนะฮะสื่อชั้นนำจากประเทศตุรกีรายงานข่าวนะว่าโชเซ่มูรินโญ่เทรนเนอร์เฟเนบาเซ่เองนั้นกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการจะยื่นข้อเสนอในการคว้าตัววิกเตอร์ ลินเดเลิฟกองหลังตัวสำรองของแมนยูไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้โดยเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติสวีเดนเหลือสัญญากับแมนยูอีกเพียงแค่ปี สองพันยี่สิบห้า และก็มีโอกาสสูงที่จะโดนปล่อยออกจากทางทีมแบบไม่มีค่าตัวเนื่องจากว่าทางฝั่งเอริกเทนฮากโค้ชของปีศาจแดงมีกองหลังตัวกลางให้เลือกใช้งานหลายรายอาทิเช่นมัชไทเดริก เรนี่โยโร มาชิเนส และก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ในขณะเดียวกันเองนั้นโมรินโญ่ก็ชื่นชอบฝีเท้าและก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางด้านของบรินเดอร์เลิฟอยู่แล้วเนื่องจากว่าเป็นคนดึงตัวนะฮะดาวเตะในวัย สามสิบ ปีรายนี้ย้ายจากเบนฟิก้ามาเล่นกับแมนยูในช่วงที่ตนเองนั้นคุมทีมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และก็ร่วมงานกันมานานถึงหนึ่งฤดูกาลโดยการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าโมรินโญ่และมาริโอบารังโกผู้ในการการกีฬาของเฟเนบาเซ่ เตรียมเปิดฉากทาบทามรินเดเลิฟในเร็วๆนี้พร้อมกับหวังว่าจะสามารถโน้มน้าวอดีตลูกน้องเก่าย้ายมายังค้าแข้งในถิ่นชูครุสซาราโคกูสเตเดียมในครั้งนี้ให้จงได้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงฉันครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ